มา วันนี้ 5 โมงเย็นครับผม วันที่เท่าไหร่วันนี้ โอ้โห วันนี้มาตกสปิวหน่อย เหยื่อของเรา ก็ผสมลำ ลืมเอาตกมาเนาะ วันนี้ตกสปิว ก็รวมเหยื่อของเรานี่ครับ ไส้เดือนแดงนะครับ เขาผสมมาเรียบร้อยนะครับ ดูนี่ วันนี้มาตกสปิวนะครับ ก็เอาไปได้ นี่เอา ไม่สวย อะไรดีวะ
Let's go!
ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ ใสอย่างนี้เลย เอา ตกลงจมก็ปลาเอา เอา โอ้โห โคตรมันเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
เออ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่สวยอยู่ นี่ใสเนี่ย ยกมานี่ แจ๋ว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย มันลากไปเลย ไม่รู้จมตอนไหน นี่ นี่ อย่างเงี้ย ปลาเนี่ย สวย เสียง เนี่ย ของแท้เนี่ย จู้ โอ้โห เอ้ย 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 เฮ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ใส่เหล็ก เฮ้ย ทำไมแรงจัง นี่ เอาไว้ใส่เนี่ย เหล็กไปป่ะ โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ปลาอะไรวะ
ไปแล้ว
ปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ
ปลานิลใส่สวยเนี่ย ใส่โบ
โอ้ ปลานิลโบ ไปแล้ว
โอ้โห พี่ต้องเอาตักไม่ได้ มันไซส์ใหญ่ไป เอาสวยเลย โอ้โห ปั๊บ เรียบร้อย โอ้ น้ำเข้าแน่เลย เบาๆ ใจเย็นๆ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว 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 ไซส์ใหญ่ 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 ไซส์ใหญ่อีกแล้ว ไซส์โบอีกแล้ว ไซส์โบอีกแล้ว วันนี้สปิวให้มันแล้วนะครับ โอ้โห ติดอะไร ดู ดู ติดอะไร ติดปาก ติดปาก เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ไปเกือบเลย เกือบหลุด เอาละ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห ใสสวยนั่นแหละ โอ้ย ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ถ้าว่ามันแรง ปลาแรงเฉยๆ โอ้ย เสียงละฟึบ ก็ได้อยู่ นี่ใสอ่ะ 3 นิ้ว โอ้ เต็มปากเลยพี่ กดแล้วนี่แน่โอ้โหสองตัวเปล่า
เฮ้ยปลาทับทิมเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยว
Wow.
โอ้ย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 สองตัวดิปัดแดงเป็ดเลย
ไอ้ที่จับโน่น
Wow.
นึกว่าปลาทับทิม
มา
เย้
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวดูจอดดูเลย สองตัวเลย เดี๋ยวอันนี้เอาละอันนี้เอาละอันนี้เอาละ เอาแล้วเอาแล้วเอาเรื่อง คนใส่ขายสมเขาไม่ขายแล้วมาดูเขาคนตกปลา ไว้ใส่ไม่ค่อยใหญ่เลย
เข้ากันเลยแป๊บเดียว
ผู้เมียเปล่า <laughs> ไปแล้ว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 กดละ กดอีกกดอีก ไปแล้วไปแล้วโอ้โห โอ้โหแดงเป็ดเลย โอ้โห
ทางนี้
เดี๋ยว โอ้โหสวย นี่เกือบหลุด โอ้โหไปแล้ว โอ้โหวิ่งกระจายเลย <laughs> วิ่งกระจายเลย <laughs> โอ้ โหดูใสดิ ใช่อย่างนี้มา
โอ้
ไปแล้วติดแล้วโอ้ย อย่างนี้มันเนาะอย่างนี้ <laughs> โอ้ติดแล้ว โอ้โห
ติดของเรามาด้วยปะเนี่ย
ไม่รู้พี่ โอ้ติดท้องติดท้อง ท้อง
นึกว่าติดปากติดปาก
โอ้ติดแล้วติดปากติดปาก
นั่นดิ อ๋อ
โอ้ย โอ้โห วิดีโอนี้ไม่ต้องตัดหรอกลงไปเลย
ยาวๆไปเลยใช่ไหม
<laughs> ยาวไปเลย มันปลากินขนาดนี้ มาวันนี้ 5 โมงเย็นครับผมวันที่เท่าไหร่วันนี้
โอ้ย ไปแล้ว
โอ้โห วันนี้ตกไอ้สปิว ตกสปิวนะครับผมวันนี้ ดูงาน
ดูครับ
โอ้ฮาโลไหมเนี่ย
น่าจะได้
นี่ โอ้โห
โอ้โห
สวยมากเลย
ดูตัวดูตัวข้างในนี่ดูดิ
ไหน
ดูปลาข้างในนี่ครับ
นี่ครับ
ปลาหย่อนเลยโอเค
ในไม่เห็นเลยโอ้นี่
โอ้
สวย
ใสสวยเลยครับ
ครับ สวยสวยเลยครับ ใส่นอนพี่ โอ้โห ของสองแล้วครับ ตกสปิ๋วนะครับผม นี่ครับของสอง